จังหวัดอ่างทองเปิดงานมหกรรมของดีเมืองอ่างทองครับ กินปลาใหญ่ กินไข่นกกระทา กินผักปลอดภัย และงานกาชาดจังหวัดอ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองหลังเก่า อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมของดีเมืองอ่างทอง กินปลาใหญ่ กินไข่นกกระทา กินผักปลอดภัยและงานกาชาดจังหวัดอ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด นายอำเภอและประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยการจัดงานในครั้งนี้ครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม หัตถกรรม ประเพณี และของดีเมืองอ่างทอง สนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมทั้งเป็นการจัดหารายได้เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง งานนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ภายในงานก็มีการออกร้านกาชาดพาโชค กิจกรรมการประกวดร้องเพลง การแข่งขันเปลือยไข่ ผักใส่โร จับปลาโตแอดอ่างทอง การประกวดกองเชียร์ กิจกรรมเวิร์กช็อป เกษตรปลอดภัย การจำหน่ายสินค้าโอท็อป และผลิตภัณฑ์ของดีเมืองอ่างทอง การแสดงศิลปะวัฒนธรรม งานแสดงของนักเรียนนักศึกษา วงดนตรีลูกทุ่ง และคอนเสิร์ตทุกๆคืนของการจัดงาน และปิดท้ายในวันที่ สี่ เมษายนครับ มีกิจกรรมการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ